<laughs> บอกเลยนะว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสดราม่าของวงการเกมนี่มันสนุกจริงๆนะ สนุกมากๆเลยตั้งแต่เมื่อสิ้นปีที่แล้วไล่ยาวมาจนถึง ช่วงต้นปีนี้ก็ยังมี มันก็เริ่มมาตั้งแต่ทาง Blizzard ใช่ไหมที่มีปัญหาเรื่อง Diablo Immortal ลากยาวมาจนถึงในของ Bethesda ที่มีปัญหาในเรื่องของ Fallout เจ็ดสิบหก ที่เกมมันห่วยอะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดครับ มีดราม่าหนักอีกแล้วเกี่ยวกับเกม Metro Exodus ซึ่งต้องขอเกริ่นก่อนเลยครับว่าเกมซีรีส์ Metro เนี่ยมันสร้างมาตอนแรกเมื่อปี สองพันสิบ นั่นก็คือเกม Metro สองพันสามสิบสาม เป็นเกมแนว First Person Shooter ที่มีความเป็น Survival อยู่มากพอสมควร คือมันเป็นเกมแนวแอคชั่นนิดๆ แต่มันมีความยากอยู่ในเรื่องของข้อจำกัดเรื่องกระสุนกระสุนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันสนุกอะเอาง่ายๆ ผมก็ไม่ใช่แฟนเกมนี้โดยตรงนะ ซึ่งตัวเกม Metro เนี่ยครับออกมาแล้ว สอง ภาคนั่นก็คือ Metro Last Light เมื่อปี สองพันสิบสาม แล้วก็มีการ remaster Metro สองพันสามสิบสาม อีกรอบนึงต่างๆ นานาไป แล้วพอเกม Metro Exodus ออกมามันก็ทำให้แฟนๆนะครับเฝ้ารอเพราะว่าเกมนี้มีฐานแฟนที่มั่นคงและก็หนาแน่นอยู่มาก คนก็ต่างรอเกมภาคใหม่กันมากมายอะเนาะซึ่งล่าสุดนะครับเกม Metro Exodus เนี่ยมีกำหนดที่จะวางจำหน่ายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า ที่ในภาคนี้จะพาเราไปอยู่ในรัสเซียเลยครับ เป็นเมืองหิมะเห็นว่าผู้พัฒนาบอกว่ามันจะมีฤดูกาลต่างๆ ตามฤดูมีหน้าหนาวหน้าร้อนฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงต่างๆ นานาไป แล้วก็ความน่ากลัวต่างๆมันก็ยังมีอยู่ แต่บังเอิญนะครับประมาณสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาหรือประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อะไรอย่างเงี้ย ทางผู้พัฒนาอย่าง Deep Silver นะครับก็ได้ออกมาประกาศว่าตัวเกม Metro Exodus จะวางจำหน่ายบนร้านค้า Epic Game Store เท่านั้นสำหรับเวอร์ชัน พี ซี ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับเวอร์ชัน พี ซี
เป็นเวลา สิบสอง เดือนเลยทีเดียว
ทั้งทั้งที่ตัวเกมเนี่ยครับตอนแรกวางจำหน่ายบนร้านค้า Steam มาตั้งแต่แรกเปิด Pre-order มาคนก็ Pre-order กันเต็มเลย ซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าร้านค้า Epic Game Store เนี่ยเป็นร้านค้าจากทาง Epic Game ทีมผู้สร้าง Fortnite นั่นแหละ คือเขาเปิดร้านค้านี้เพื่อมาแข่งกับ Steam โดยตรงอะ่ะ ซึ่งเขาก็ต้องใช้การตลาดสู้กับทาง Steam อย่างเต็มที่เลยครับ เหมือนเขาไปดีลกันมาแล้วก็ เฮ้ย คุณมาวางขายเฉพาะร้านค้า Epic Game Store ปีหนึ่งสิ เดี๋ยวผมให้ของตอบแทนอะไรก็ว่าไปน่ะ อันนี้ผมก็เดาส่งเดชเลยครับ ผมก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรกับเขามากเท่าไหร่หรอก และหน้าร้านการสั่งซื้อเกม Metro Exodus บน Steam ก็ถูกถอดออกไป ซึ่งมันทำให้แฟนๆ เนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากครับ เหตุผลแรกๆที่แฟนๆ ไม่พอใจเนี่ย ก็คือว่า Steam นะครับเป็นเจ้าตลาด คนก็ซื้อเกม Steam เยอะแยะ จริงๆ มันก็มีบางคนส่วนหนึ่งที่อยากจะ เก็บเกมใน ไอ ดี เดียว ซึ่งมันก็พอเข้าใจได้ครับ แต่อันนี้มันเป็นส่วนน้อยหน่อย แต่ส่วนใหญ่นะครับที่คนไม่พอใจเลยก็คือว่าการตลาดของ Epic Game Store เนี่ยมันดูน่าเกลียด ซึ่งส่วนตัวผมเองนะครับก็เฉยๆกับเรื่องนี้นะ แต่มันก็มีคนที่ไม่พอใจแล้วก็ออกมาบอกว่า คือผู้เล่นเนี่ยมันก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อว่าเขาอยากจะซื้อเกมนี้ที่ร้านค้าเกมไหน แล้วก็ต้องบอกเลยว่า โอ้โห มีคนเข้ามาโจมตีทาง Deep Silver มากมายก่ายกองเลยครับ บางคนถึงขั้นว่า โอเค ถ้า Epic Game Store มึงทำอย่างนี้ กูก็ไปซื้อเกมในร้านค้ามึงแล้วกันเกมเนี้ย เดี๋ยวกูรออีกหนึ่งปีซื้อใน Steam เอา กูรอเล่นได้ หรือขนาดบางคนเนี่ยครับ แย่ถึงขนาดที่ว่า เดี๋ยวกูรอโหลดเถื่อนเอาเลยดีกว่า มีเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ไม่แนะนำนะครับ อย่าไปทำนะ อย่าไปโหลดเถื่อนเล่นนะ มันไม่ดี แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลที่แฟนๆไม่พอใจนะครับ ก็คือว่าตัวระบบของ Epic Game Store เนี่ย มันยังไม่เพียบพร้อมเท่าไหร่ คือมันยังมีปัญหามากมายเรื่องการ refund ระบบ service ต่างๆ ที่แฟนๆไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ซึ่งนี่มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ แต่ถ้าหากใครที่เคย pre-order บน Steam มาแล้วเนี่ย คุณก็ยังสามารถเล่นเกมนี้บนคีย์ Steam ได้ อันนี้คุณก็ถือว่าคุณโชคดีไป และคนที่ไม่พอใจนะครับ มันก็มีเยอะมากถึงกับไปถล่มกดรีวิวแง่ลบบนร้านค้า Steam ของเกม Metro ภาค สองพันสามสิบสาม กับ Last Light เนี่ย กดลบดิ่งลงมาเลยครับ เพราะว่าเหมือนเขาแสดงความไม่พอใจว่า เฮ้ยเกมภาคใหม่ทำไมมึงต้องทำอย่างนี้วะ Epic อะไรเงี้ย คือแบบเป็นการก่อวอร์ดเพื่อให้ทางทีมงานเห็น แล้วก็รู้ว่าแฟนๆน่ะไม่พอใจนะ จริงๆนะครับดราม่าตรงนี้มันก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ถ้าหากว่าระยะเวลามันผ่านไปแฟนๆคนอื่นก็คงจะลืมครับ แล้วก็ผมคิดว่าแฟนๆที่เป็นแฟนเกมเนี้ยจริงๆอ่ะเขาก็คงต้องซื้อแหละครับ เพราะเขาอยากจะเล่นเนาะ ยังไงก็ต้องซื้อ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใน Epic Game Store แพลตฟอร์มที่เขาไม่ชอบก็เถอะ แต่แต่มันก็มีประเด็นนี้ขึ้นมาครับ แล้วมันก็เป็นประเด็นฮือฮามากๆ แล้วมันก็ต่อยอดทอดยาวมาเลย เริ่มจากที่ผู้เขียนบทเกม Metro นะครับ อย่างคุณดิมิทรี กรูคอฟสกี้ ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ ซึ่งเขาเนี่ยครับเป็นผู้เขียนบทมาตั้งแต่ภาคแรกๆ รวมถึงภาค Exodus ด้วย ซึ่งเขาเนี่ยครับก็ได้โพสต์ Instagram เชิงเหน็บแนมเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า Steam เนี่ยมันอาจจะยังไม่ดีพอสำหรับเกม Metro คือก็พูดเล่นๆเหมือนเชิงเหน็บผู้พัฒนา ซึ่งมันก็มีแฟนๆนะครับเข้าไปเม้นว่าโหคุณกำลังฆ่าซีรีส์ตัวเองอยู่นะ คุณรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทางคุณดิมิทรีนะครับก็ได้มาคอมเมนต์ตอบกับแฟนคลับคนนั้นว่า เปล่าเลย ผมก็ยืนเฉยๆผมเนี่ยก็กำลังดูมันถูกฆ่าอยู่นี่แหละ ซึ่งมันก็ตีความได้ว่าคุณดิมิทรีเนี่ยครับไม่ได้เกี่ยวหรือว่ารู้เรื่องในการตัดสินใจในการย้ายแพลตฟอร์มไป Epic Game Store เลย และมันก็ประจวบเหมาะเลยครับกับทาง ที เอช คิว Nordic Publisher ที่เป็นเจ้าของ Koch Media คือต้องบอกก่อนนะครับว่า ที เอช คิว Nordic นะครับเป็นบริษัทที่เมื่อปีที่แล้วนะครับเขาได้ไปซื้อบริษัท Koch Media มา ซึ่ง Koch Media เนี่ยก็เป็นบริษัทแม่ของทาง Deep Silver บริษัทที่เป็นผู้จัดจำหน่ายของทาง โฟร์ เอ Game ที่พัฒนา Metro อีกที ดูซับซ้อนแปลกๆเนาะ ซึ่งตัว ที เอช คิว Nordic เนี่ยครับ ออกมาบอกว่า
ทางเราเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
การตัดสินใจที่จะย้ายเกมไปลง Epic Game Store นะครับ มันเป็นความคิดของ Koch Media เท่านั้น ซึ่ง ที เอช คิว Nordic เนี่ยครับก็ได้ปัดข้อสงสัยเลยว่า เออคือไอเกม Metro เนี่ยมันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของ Koch Media เขาเป็นคนตัดสินใจผมไม่เกี่ยว อารมณ์เหมือนว่า
คือกูมีหน้าที่แค่ปันผลกำไรอย่างเดียว กินตังอย่างเดียวที่เหลือกูไม่เกี่ยว
<laughs> และทาง ที เอช คิว เนี่ยก็จะไม่แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้อีกต่อไป แสดงว่าประเด็นเรื่องการย้ายเกมมา Epic Game Store เนี่ยภายในบริษัทเครือกันเองเนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับประเด็นนี้ก็ได้ ที่ว่าทาง Koch Media หรือ Deep Silver ตัดสินใจทำแบบนี้ แต่สุดท้ายนะครับทาง ที เอช คิว Nordic ก็ต้องเชื่อการตัดสินใจของทาง Koch Media และ Deep Silver ว่าการตัดสินใจครั้งนี้เขาคิดถูกจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาจะปัดความรับผิดชอบไป แต่สุดท้ายเนี่ยในความเป็นเครือเดียวกันก็ต้องสนับสนุนกันให้ถึงที่สุด ซึ่งดูเหมือนเรื่องมันจะจบใช่ไหมแต่เปล่าเลย มีประเด็นดราม่าเข้ามาอีกครับก็กรณีที่มีคนไปกดถล่มกดลบรีวิวเกมเก่าๆ Metro เก่าๆใน Steam เนี่ย ซึ่งมันมีผู้พัฒนาคนหนึ่งที่ไม่เปิดเผยชื่อจริงนะครับ เขาใช้นามแฝงว่าไซเน็ตซึ่งเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงฉับพลันเนี่ยจริงอยู่ที่ว่ามันส่งผลกระทบต่อผู้เล่น และใครที่อยากจะโหลดเถื่อนเล่นเนี่ยมันไม่น่ารักเลย เขาก็พูดเชิงนี้นะ รวมถึงมีประเด็นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า
มันน่าจะเป็นประเด็นดราม่าหลักเลยเขาพูดว่า
ถ้าหากคุณเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่สนใจเกมนี้ ไม่ซื้อเกมนี้ ไม่แน่นะ ในอนาคตเนี่ย Metro ภาคใหม่ๆ อาจจะไม่ลง พี ซี ก็ได้
อ้าว ขู่กันอีก ไอ้เวรนี่
ผมว่าผู้พัฒนาคนนี้พูดคำนี้ออกมาไม่น่ารักมากกว่าอีกครับ คือคุณจะมาขู่กันอย่างนี้ไม่ได้นะแฟนๆเนี่ยถึงแม้ว่ายอดการขายของเวอร์ชัน พี ซี ในแต่ละเกมที่เคยมีมาเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าเวอร์ชันคอนโซล แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตลาดของ พี ซี มันก็ใหญ่เช่นกัน และอย่าง Metro เป็นเกมที่ เอฟ พี เอส อ่ะการเล่นใน พี ซี มันต้องทำได้ลื่นไหลมากกว่าอยู่แล้วนะ
แต่พอหลังจากนั้นนะครับตัวทีมงานอีกคนนึงอ่ะเขาก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยเขาก็จะไม่ทิ้งสาวก พี ซี แน่นอนนะ คือไอ้จริงๆเนี่ยไอ้พนักงานคนเนี้ยมันน่าจะหัวร้อนกันเองมากกว่าหัวร้อนแล้วก็เผลอพูดอะไรที่ไม่ดีออกมามากกว่า
ผมว่าประเด็นดราม่าใน Metro Exodus ยังต้องมีต่อแน่ๆครับ แล้วเราก็ต้องดูต่อไปว่าอนาคตจะจบลงยังไง ดราม่านี้จะมีผลกระทบไปถึงบริษัทไหม เพราะว่าการพูดของคุณไซเน็ตเนี่ยก็ดูไม่ค่อยน่ารักจริงๆอะนะ แต่ส่วนตัวนะครับผมก็ยังพอเข้าใจในเรื่องของทีมพัฒนาที่ว่าเหตุผลที่เขาเอาเกมไปลง Epic Game Store เพราะว่าตัว Epic Game Store นะครับมีการตัดแบ่งราคาขายเนี่ยอยู่เพียงแค่ สิ สองเปอร์เซ็นต์ ของเกมหนึ่งตัวเท่านั้น ต่างกับ Steam ที่คิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งทาง Epic Game Store เนี่ยเขาทำแบบนี้อาจจะดูน่าเกลียดจริงๆ แต่ก็ต้องเข้าใจในแง่เขาคือว่า Steam เนี่ยมันเป็นร้านค้าที่ผูกขาดการตลาดมานานมากๆเลย ซึ่งร้านค้าใหม่ๆที่จะเข้าไปแทรกเนี่ยมันก็ยาก จริงๆส่วนตัวผมชอบนะครับในการที่ Epic Game Store มาตีกับ Steam บ้าง เพราะว่าเอาจริงๆผลประโยชน์สุดท้ายมันอยู่ที่เราครับ ถึงแม้ว่าผลประโยชน์มันอาจจะไม่ใช่โดยตรงอ่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันต้องสู้กันยังไง สุดท้ายมันต้องมาตกอยู่ที่เราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ เปรียบเทียบแบบโง่ๆเลยนะ สมมุติว่าถ้าหากว่ามันมีค่ายเกมค่ายหนึ่ง ผมสมมุติว่าเป็น Sony แล้วกัน สมมุติ สมมุตินะ ถ้า Sony เนี่ยเป็นเจ้าคอนโซลครองตลาดโดยไม่มี Xbox มาสู้เนี่ย คุณคิดว่าเขาจะทำเกม Exclusive มาให้คุณเล่นมากขนาดนี้ไหม อันนี้ก็เป็นข้อคิดเหมือนกันที่ว่า Sony ทำเกม Exclusive มาเยอะมากและเกมดีๆมาก เพราะเขาต้องการจะสู้กับ Xbox หรือ Nintendo นั่นเอง และอย่าง Steam เป็นเจ้าตลาดของร้านค้า พี ซี เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรใหม่ๆ กินตงของเกมต่างๆก็รวยแล้ว อันนี้ก็น่าคิดนะแต่ว่าอันนี้ผมสมมุตินะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่เออถ้า Sony เป็นเจ้าตลาดอยู่เพียงผู้เดียว แล้วก็อาจจะทำเกม Exclusive ออกมาเยอะๆก็ได้ เพื่อให้คนอยากซื้อเกมมาเล่นอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง และมันก็เป็นประเด็นที่ผมสมมุติขึ้นมานะ
แต่รู้หรือไม่
ไอ้เรื่องการต่อสู้ของสองคู่แข่งและผู้เล่นได้ผลประโยชน์มันเคยเกิดขึ้นจริงมาแล้วนะ นั่นก็คือวงการ ซี พี ยู และการ์ดจอ อย่างเช่น Intel กับ เอ เอ็ม ดี ที่ต่อสู้กันเรื่อง ซี พี ยู ครับ ตอนแรก เอ เอ็ม ดี ไม่ได้ออก ซี พี ยู ใหม่มา ห้า ปีเลย ทาง Intel ก็ค่อยๆ อัพสเปคขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบมากมายอะไรก่ายกอง จนล่าสุด เอ เอ็ม ดี ปล่อย Ryzen ขึ้นมา ตูม โอ้โห แรงโคตรแรงชิบหายไววอด ปีต่อมา Intel ต้องอัปเกรดกระโดดขั้นไปมากมายเลยครับ จากซีรีส์เจ็ดที่ยังแรงกว่าซีรีส์หกไม่มาก คราวนี้พอเป็น Gen แปด แรงกว่าซีรีส์เจ็ด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มี core มากกว่ากันชัดเจน นี่ส่วนตัวเนี่ยผมใช้ Intel Core ไอ ห้า แปดสี่ศูนย์ศูนย์ อยู่ แรงพอๆกับ ไอ เจ็ด Gen หก อ่ะ คิดดูดิว่า ไอ เจ็ด Gen หก ราคาหมื่นหนึ่งผมซื้อมา หกพัน เอง คือมันก้าวกระโดดมากเลย แล้วมันก็แรงกว่า ไอ ห้า Gen เจ็ด เนี่ยมากอยู่พอสมควรครับ core เยอะกว่าด้วย หรือจะเป็นวงการของการ์ดจอที่ว่า เอ เอ็ม ดี กับ GeForce ตีกันไปเรื่อยๆ แข่งกันคราวนี้ผมมันแข่งกันมากๆ จนการ์ดจอเนี่ยมันแรงเกิน engine ของเกมที่ทำแล้วอะอย่างเช่นถ้าตอนนี้คุณซื้อ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ มันจะอยู่ที่ราคาหมื่นต้นๆเองอะ
สำหรับมือสองนะ หรืออาจจะถูกกว่านั้นด้วยซ้ำ
ซึ่งการ์ดจอ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยก็แรงแรงมากๆแล้วปรับ ultra ได้แล้วไง ไม่จำเป็นต้องซื้อ Gen สอง เลยไง อันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน จริงๆราคามันลดมากพวกๆแหละก็เพราะว่าพวกขุดเหมืองด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนที่หาซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องมือสองในช่วงเนี้ยคุ้ม บางทีคุณซื้อ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เมื่อก่อนราคาหมื่นกว่าบาท หมื่นสาม หมื่นสี่ เดี๋ยวนี้ราคาเหลือ สามพัน สี่พัน เอง ถูกชิบเป๋ง กลับกันครับ อย่างไอ หนึ่งสองศูนย์แปดศูนย์ ราคาตอนนี้ สี่หมื่น กว่าบาท คือคุณไปหา หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ มือสองมาใช้ ราคาก็ถูกกว่า ปรับ ultra ได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่า Gen สอง มันจะมีไอ้ Ray Tracing แต่ถ้าหากว่าคุณไม่สนฟังก์ชันนี้ มันก็แทบไม่มีประโยชน์ที่คุณจะซื้อ Gen ใหม่เลย นั่นก็เป็นสิ่งที่ว่าผู้พัฒนาเนี่ยครับ แข่งกันให้ตาย สุดท้ายมันจบที่เรา พวกเราเหล่าผู้เล่นเนี่ยครับ เป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์อย่างแท้จริงนะ
ถ้าส่วนตัวจะให้แนะนำนะครับ ปล่อยให้มันตีกันไป Steam กับ Epic Game Store แหละ สุดท้ายผลประโยชน์เดี๋ยวมันก็ตกที่เราเองแหละครับ
ก็โอเคครับผมผมว่าเดี๋ยวก็พูดกันมาเยอะละ อันนี้นอกประเด็นไปไกลด้วย
ยังไงผมก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ จริงๆคลิปนี้ก็
ไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นทางการมาก อยากจะทำคลิปเล่าข้อมูลต่างๆให้ทุกคนได้ฟังนั่นแหละครับ ก็มันอาจจะเป็นคลิปที่ดูง่ายๆหน่อยแต่ว่า detail เนี่ยมาเต็มแน่นอน ก็โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ เพื่อให้ช่องนี้นะครับเติบโตมากยิ่งขึ้นต่อไป จริงๆก็อยากแสน sub มากเลยอ่ะ ก็ฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝากดูคลิปเยอะๆด้วยนะ ก็โอเคครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย เจอกันจ้า